สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็มาตัดบวบเนาะ บวบยาวนะคะ ตัดบวบยาวกับลูกกระเจี๊ยบ แต่วันนี้เราไม่ขายค่ะ เราจะเอาไปฝากเพื่อนๆนะ เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านใกล้ๆกันแถวๆนี้แหละค่ะ เราจะใส่ถุงแล้วก็เอาไปให้เขานะคะ วันนี้เราว่าเราจะไม่ขาย เราจะเก็บไปให้เพื่อนบ้าน แบ่งให้เพื่อนบ้านกินเนาะ แต่เราก็ทำประจำเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าเราปลูกอะไร เราก็จะแบ่งเพื่อนบ้าน ให้เพื่อนบ้านได้กินบ้างอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าของในสวนเรา มันก็มีเยอะ มีหลายอย่างเนาะ เราก็จะให้เพื่อนบ้านได้กินกับเราบ้าง บางครั้งเขาก็มาซื้อเนาะ เขามาซื้อบางครั้ง เราก็ไม่เอาตังค์เขาหรอก แต่บางคนเขาก็โกรธเรานะที่เราไม่เอาตังค์เขานั่นน่ะ เขาบอกว่าเขามาซื้อนะ <laughs> เขาไม่ได้มาขอ มีคนว่าให้เราอย่างเงี้ย แต่เราก็เราเต็มใจให้ อะไรอย่างนี้นะ บางคนก็ว่าถ้าไม่เอาตังค์เขาก็ไม่เอาของเงี้ย เราก็จำเป็นต้องเอาตังค์เขา แต่วันหลังเราก็ต้องเก็บไปให้เขาที่บ้านด้วยล่ะ <laughs> เราจะเป็นคนแบบนี้นะ คนบ้านใกล้เนี่ย เราจะไม่อยากเอาตังค์เขาอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็จะได้ไปแจกให้หลายบ้านอยู่เนี่ย ไปให้เพื่อนหลายบ้านอยู่นะคะเนี่ย ก็เราเป็นคนต่างถิ่นต่างบ้านต่างบ้าน <laughs> ต่างเมือง <laughs> เรามาอยู่เขาดีกับเราอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะเราไม่มีญาติที่อยู่ใกล้เนาะ เรามีเพื่อนบ้านที่ดี เราก็ดีใจอย่างเงี้ย เรามีอะไรก็แบ่งปันอย่างเงี้ย เพื่อนบ้านก็ดีกันทุกคนนะคะ ที่นี่อะ แต่บวบค้างเก่า ลูกมันก็สวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกทดแทนหรือว่าปลูกบวบชดเชยอันเก่านี่แหละ เราจะรื้อทิ้ง แต่ลูกมันก็สวยอยู่ เราก็ว่าเราจะรื้อทิ้งแล้วเดี๋ยวเราจะ แต่ยังไม่รื้อตอนนี้นะ ปลูกซะก่อนให้มันขึ้นยาวๆ ให้มันเป็นเครือก่อนแล้วเราถึงจะรื้ออันเก่านี้ทิ้งเนาะ เพราะว่าเครือเก่าเนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่เลย ลูกมันก็ยังสวย ลูกมันก็ยังยาวสวยอยู่เลยนะคะ ไอ้ที่แมงกินมันก็ไม่สวยละ อันนี้มันก็โดนแมงเจาะไปแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ อันที่โดนแมงเจาะแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่สวย นี่ค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาบวบ เอากระเจี๊ยบใส่ถุงแล้วไปให้เพื่อนบ้านกินกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ